หาก็เคยเห็นหน้าตาครั้งแรกเนาะตอนนี้ เห็นเป็นเส้นอยู่นี่น่าจะเป็นหมี แต่บ่ฮู้ว่ามันแม่นหมีแม่นหยังเนาะไผฮู้ก็ช่วยบอกกันแหน่เนาะอ่าคล้ายๆก็ไม้ถูแข้วนะท่านผู้ชม
ชอบใจหลายๆ
สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะก็พอดีมื้อนี้เฮาหากะลุกแต่บ้านน้ำยาวมาบ้านทินแก้วแล้วเนาะตอนนี้เฮาอยู่ที่บ้านของบ่าวดำแล้วเพราะว่า สองสาม มื้อก่อนแม่นไปบ้านเมียมื้อนี้กลับมาแล้วเฮาก็เลยว่าสิมาเปิดกล่องของฝากเนาะจากตลาดภูจากทางประเทศไทยที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นส่งมาให้ความจริงก็เอามาตั้งแต่มื้อวันศุกร์พุ่นแล้วแหละแต่ว่าเฮาก็บ่มีโอกาสได้เปิดเบิ่งว่าทางในมันมีหยังแด่มื้อนี้ก็พอดีลูกบ้านเพิ่นมาก็อ่าเนาะเฮาก็เลยจัดเลยเปิดเบิ่งเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าฮอบนี้เพิ่นส่งแม่นหยังแด่มาให้เฮาเนาะอ่าว้าวหลายอย่างเลยเนาะท่านผู้ชมโอ้โหเยอะแยะเลยตัวนี้น่าจะเป็นหมีนะท่านผู้ชมข้าพเจ้าก็บ่แน่ใจว่าเป็นหมีแม่นหยังเนาะหาก็เคยเห็นหน้าตาครั้งแรกเนาะตอนนี้ เห็นเป็นเส้นอยู่นี่น่าจะเป็นหมี แต่บ่ฮู้ว่ามันแม่นหมีแม่นหยังเนาะไผฮู้ก็ช่วยบอกกันแหน่เนาะอ่าว้าวตัวนี้ก็คือกันเนาะพี่น้องเป็นหมีอีกแล้วมีหมีสองหอเนาะเพิ่นเอามาให้อ่าตัวนี้ก็บ่เคยเห็นพี่น้องจักมันแม่นหมีแม่นหยังอยู่บ้านเฮามันบ่บ่มีขายเนาะก็ไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกได้เนาะว่าหมีตัวนี้นี่มันแม่นหมีแม่นซังแต่มีตัวหนังสือจีนฮู้หนังสือแม่นหยังฮู้แหละอยู่นี่แล้วก็มีหนังสือไทยนะเดี๋ยวค่อยไปอ่านเบิ่งเนาะหรือว่าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกบ่าวดำทางลุ่มนี่เนาะว่ามันแม่นแม่นหยังหมีรถหยังแล้วก็ตัวนี้เนาะเป็นหลอดไฟโซลาร์เซลล์ไฟถนนที่ว่าเขาเจ้ามักใส่ติดถนนเนาะเพิ่นก็ส่งมาให้เพิ่นบอกว่าให้เอามาติดหอบๆเฮือนว่าซั่นนะก็ขอบใจนำเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าเอ่อบ่ว่าเวลาใดก็เป็นห่วงเป็นใยนำพวกเฮาตลอดเนาะหลายครั้งแล้วเนาะที่ว่าเพิ่นส่งของมาให้เฮาแล้วก็ตัวนี้ก็ เป็นไฟเองเนาะไฟโซลาร์เซลล์ เอามาติดรอบเพื่อนอีกตัวนี้ก็ถ้าแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้ลองละอันนึง เฮาก็ได้ใช้เนาะคักพี่น้องมืออันเฮาเฮ็ดเลือดแปลงนั้นเฮาก็ได้ใช้ แล้วก็ตัวนี้เนาะอ่าเป็นหลอดไฟตัวนี้นี่สองอัน แล้วก็บัดนี้ หึ มันแม่นอีสังอันนี้ มีตัวนี้สองอันเนาะพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่ามันแม่นมีหยัง คล้ายๆก็ไม้ถูแขวนะท่านผู้ชม แต่มันบ่แม่น ถ้าให้เดานี่น่าจะแม่นหลอดไฟเนาะนี่ อ่ะคิดคิดว่าน่าจะแม่นหลอดไฟเดี๋ยวเราลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชมพอดีเราเปิดคอมอยู่นี่ ลองเบิ่งเนาะมันแม่นหรือบ่แม่น โอ้แม่นแท้เนาะนี่ เป็นหลอดไฟนะท่านผู้ชม ก็พอดีคักเลยท่านผู้ชมเวลาเล่นคอมเล่นนั่นนี่เสียบแบบนี้ ได้ตัวนี้มาก็คือสิสบายเลยท่านผู้ชมเล่นคอมเวลาตอนคืนนี่สิได้บ่เจ็บตาบ่ปวดตานะก็ ขอบใจเพิ่นอีกดึมเทื่อนึงนั่นแหละเนาะ ได้ของเล่นหลายพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็มี ตอนนี้มันยาหรือว่ามันขนม ขนม <laughs> ตัวนี้เป็นขนมเนาะ ขนม เวเฟอร์แผ่นสอดไส้ครีม เบิ่งกล่องทำอิฐข้าพเจ้าคิดว่าเป็นยาเนาะเอามันคล้ายคล้าย ขนมตัวนี้ข้าพเจ้าก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง ก็ ครั้งนี้ก็สิเป็นครั้งแรกเนาะที่ว่าได้กินขนมตัวนี้นี่ แล้วก็มีตัวนี้เป็น อ่า ยาแก้ท้องเสียเนาะเพิ่นก็ส่งมาให้ ก็มีตัวนี้เป็นยาซาร่ายาสามัญประจำบ้านทั่วๆไปเนาะก็มีหลายๆอย่างนี่เป็นยาดมแล้วก็ ยา ตัวนี้ยากาถ้วยทองบ่ แม่นแล้วเนาะยาหม่องตาถ้วยทอง นะก็มียาสามัญประจำบ้านทั่วๆไปนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้อ่าพิเศษเนาะเพิ่นส่งมาให้ ก็สิมีประมาณนั้นเนาะ อ่าสำหรับของลิ้นเฮาเทื่อนี้ ก็ หลายอย่างนะพี่น้อง มีทั้งของกินแล้วก็มีทั้งยา มีทั้ง โอ้เยอะแยะเลยพี่น้องเนาะก็ข้าพเจ้าก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ต้องขอขอบใจทางผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าบ่ว่าเวลาใดก็เป็นห่วงเป็นใยเฮาส่งเครื่องส่งของหันๆนี่ๆมาให้ตลอดเนาะเพิ่นก็เป็นภาระเพิ่นตลอดลำบากตลอดลำบากเพื่อเฮาตลอดก็ต้องขอขอบอกขอบใจเพิ่นนั่นแหละเนาะถึงเครื่องของส่วนนี้เนาะมูลค่ามันอาจสิบ่หลวงบ่หลายแม่นหยังแต่ มันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับพวกเฮาเนาะในการเฮ็ดคลิปต่างๆลงไปอย่างน้อยมันก็เฮ็ดให้พวกเฮาฮู้ว่าอ่ะ ยังมีอีกหลายๆคนเนาะที่สนับสนุนพวกเฮาก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทานหลายๆเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเฮาก็เพียงมาอ่ะแกะกล่องให้เบิ่งซื่อๆเนาะขอบอกขอบใจหลายๆเนาะที่ว่าส่งเครื่องของพวกนี้มาให้บ๊ายบาย ขอบใจเน้อมา
ใจเนอ
ขอบใจหลายๆ
ใจจับกระยาย